สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นแนวข้อสอบเข้าม .สี่ นะคะ ข้อที่ เก้า เนาะก่อนหน้านี้นะคะ ข้อ หนึ่งถึงแปด เนี่ยพี่อ้อมลงไว้ใน playlist นะคะ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะอ่ะวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมการนะคะ แต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบสมการนะคะ ระบบสมการคืออะไรนะคะ ก็คือสมการที่มากกว่า อ่าหนึ่งสมการขึ้นไปเนาะก็คือสองสมการขึ้นไปนะคะ ถือว่าเป็นระบบสมการหมดเลย ซึ่งอาจจะมีตัวแปรหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวคือได้หมดเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยระบบสมการที่เขาใช้นะคะ ก็จะเป็นสองตัวแปรแล้วก็เป็นสองสมการขึ้นไปนะคะอ่ะจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะเขาบอกว่าจากระบบสมการนะคะ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย นะคะมีค่าเป็น ยี่สิบหกสิ่งที่เราจะต้องหาอย่างแรกเลยเวลาอ่านมาถึงสองสมการนี้ปุ๊บนะคะ ก็คือต้องรู้ว่า เอ๊ะ แล้ว x คือเลขอะไร y มีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วเราค่อยมาหาค่าก้อนนี้เนาะ ส่วนถามว่า สาม ส่วนด้วย x ลบ y นะคะ แล้วก็ลบกับ สี่ ส่วน x เนี่ย มีค่าเท่าไหร่ มีค่าตรงกับข้อไหน ซึ่งถ้าเราดูจากช้อยนะคะ ก็แปลว่า อ๋อ แสดงว่าค่า x เนี่ย มันจะต้องเป็นเศษส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นพี่อ้อมจะขอแบ่งโซนการคิดเลขนิดนึงนะคะ ฝั่งซ้ายเอาไว้แก้สมการเนาะ แล้วก็ฝั่งขวาเอาไว้แทนค่านะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ขอซูมนิดนึง อ่ะ อันแรกนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า อ่ะ เอางี้ดีกว่า ย่อมตั้งให้อันนี้นะคะ เป็นสมการที่หนึ่ง อ่า แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นสมการที่สอง วิธีการแก้สมการเนาะ อย่างแรกเลยเนี่ย ถ้ามันมีสองตัวแปรนะคะ วิธีการก็คือการกำจัดตัวแปร อ่ะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องดูนะคะ อย่างอันนี้มี x อะสามตัว อันนี้มี x แค่สองตัวเอง จะกำจัดได้ก็ต่อเมื่อมันเท่ากัน แต่ตอนนี้มันยังไม่เท่า เราก็ไปดูอีกตัวแปรหนึ่งก่อนนะคะ y เป็นสอง แล้วอันเนี้ย y เป็นสาม ไม่มีอันไหนเท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้เรื่องคอรนอมาช่วยนะคะ แต่เราจะต้องเลือกหนึ่งอย่างเนาะ บางคนอาจจะเลือกทำ x ให้เท่ากันก็ได้ แล้ว y อาจจะไม่เท่าก็ไม่ผิดนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบเอออยากให้ y เท่ากัน แล้ว x จะเป็นเลขอะไรช่างมันก็ได้นะคะ ไม่มีวิธีไหนผิดถูกนะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่เราจะเลือกเนาะ แต่อย่างอันเนี้ยค่ะ พี่อ้อมขอเลือก เลือกให้ทำ x ให้เท่ากันละกัน อ่า ทำ x ให้เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องหาคอรนอเนาะ อย่างอันเนี้ย x เป็นสามใช่ไหม อันเนี้ย x เป็นสอง วิธีการนะคะ สามกับสอง คอรนอคืออะไร คอรนอก็คือหก ถูกไหมคะ ดังนั้นสมการแรกอะค่ะ เราก็จะทำการคูณสองเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น หก เอ็กซ์ บวก สี่ วาย นะคะ เท่ากับศูนย์ ให้อันเนี้ยเป็นสมการที่หนึ่ง คือเราแค่แปลงรูปมันเฉยๆ จริงๆมันคือสมการเดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้าน้องๆลองหารสองกลับมาเนี่ย เห็นไหม สุดท้ายมันก็เป็นไอ้ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ส่วนอันเนี้ยมันเป็น สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ทำยังไงให้กลายเป็นหกล่ะ ก็ต้องคูณเลขสามนะคะ ก็จะได้เป็น หก x ลบ เก้า y นะคะ ยี่สิบหกคูณสามได้เป็น เจ็ดสิบแปด อ่ะ จะรู้ได้ยังไงว่าเป็นสมการเดิมหรือเปล่านะคะ น้องๆก็ลองหารสามได้เลย สุดท้ายเนี่ยมันก็คือตัวเนี้ยเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นแล้วก็คือ อ่ะ เรามี x เท่ากัน ทำยังไงอ่ะถึงจะให้มันหายไปนะคะ เราก็ต้องเอามันมาลบกันนะคะ สมการที่หนึ่ง ลบสมการที่สอง หก x นะคะ ลบ หก x ก็หายไป แต่สิ่งที่น้องๆหลายคนมักจะพลาดนะคะ อันนี้พี่อ้อมขอแบบสกัดไว้ก่อนเลย ขอพูดดักไว้ก่อนเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ อันนี้เราจะเห็นว่าเราเอาสมการที่หนึ่งอ่ะมาเป็นตัวตั้งถูกไหม เพราะฉะนั้นสมการที่หนึ่งของเราเนี่ยค่า y ของเรามันเป็น สี่ y อ่ะ แล้วก็ลบ ลบกับอะไร ลบตัวนี้คือเครื่องหมายลบนะคะ ลบกับสมการที่สอง ซึ่งสมการที่สองหลายคนมักจะใส่เป็นแบบนี้ ก็คือเห็นมันเป็นเก้า ก็เลยใส่มาเป็น เก้า y ถามว่าผิดไหม ผิดค่ะ เพราะสมการที่สองของเราไม่ใช่ เก้า y แต่มันเป็นลบ เก้า y นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเครื่องหมายลบมาด้วย น้องจะต้องดึงมันมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะผิดเนาะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะต้องเป็น สี่ y ลบกับลบ เก้า y นะคะ แล้วก็อ่ะมาดูฝั่งขวา ฝั่งขวาเนี่ยมันก็ต้องเป็นศูนย์ลบกับ เจ็ดสิบแปด เนาะ เพราะว่าศูนย์มาจากสมการที่หนึ่งนะคะ ลบเจอลบเป็นอะไรจำได้ไหม ลบเจอลบเป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็น สิบสาม y เท่ากับลบ เจ็ดสิบแปด เพราะฉะนั้นอยากได้ y เดียวทำไง ก็ย้าย สิบสาม ไปหารนะคะ y ก็จะมีค่าเป็นหก อ่า เราได้ค่า y ละ ทำยังไงล่ะถึงจะได้ค่า x นะคะ ง่ายๆเลย เราก็ไปแทนค่าเนาะ พี่อ้อมก็จะเอาไปแทนค่าในสมการที่หนึ่ง อ่า แทนค่า y ใน ในนี้ดีกว่า ใน สาม x บวก สอง y เท่ากับศูนย์ อ่า ก็คือในสมการแรกจริงๆ เราแทนในสมการไหนก็ได้นะคะ สมการนี้ นี้ อันนี้ อันนี้ได้หมดเลยในสี่สมการสุดท้ายมันต้องมีค่าเท่ากันนะคะ เนื่องจากว่า อ่ะ สาม x เนี่ย บวกกับ สอง y สองคูณ y ก็คือ สองคูณกับลบหก ก็จะมีค่าเป็นลบสิบสอง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้สมการออกมา x ของเรานะคะ ก็จะมีค่าเป็นสี่ แปลว่าตอนนี้เราได้อะไร เราได้ค่า y แล้ว แล้วเราก็ได้ค่า x แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอีกนิดเดียวนะคะ จะได้คำตอบแล้ว อ่ะ พี่อ้อมก็มาแทนค่าฝั่งนี้เลย อ่ะ ก็เป็น สาม ส่วนด้วย x ลบ y นะคะ ลบกับ สี่ ส่วน x อ่ะ เราก็ทำการแทนค่าได้เลยปึ๊บ อ่า พี่อ้อมขอขีดเส้นนิดนึงนะคะ อ่า คราวนี้ได้แล้ว x ลบ y นะคะ เมื่อกี้ x เราได้สี่ใช่ไหม y เราได้ลบหก บางคนบอกว่าได้ลบสอง ผิด เพราะอะไร เพราะ x เราเป็นสี่ ลบกับลบหกนะคะ เพราะฉะนั้นลบเจอลบจะต้องเป็นบวกนะคะ ก็ต้องมีค่าเป็นสี่อ่า เพราะฉะนั้นสี่ส่วนสี่ข้างหลังได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย สี่ส่วนสี่ข้างหลังก็มีค่าเป็นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอ่า ได้แล้ว หนึ่งในที่นี้ถ้าเราจะแปลงเศษส่วนก็ได้เนาะ แต่จริงๆอันนี้คือเราถึงขั้น advance มาแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นม สี่ คิดในใจได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นติดลบเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะ ซึ่งมี choice พอดีเนาะ choice ก็ตรงกับ choice ข้อกอไก่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบกอไก่ได้เลยทันทีนะคะ เรียบร้อยค่ะ